ต้องบอกว่าภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่านี่คือกรุงเทพมหานครนะครับ คือถนนสาทร ไม่ใช่เมืองร้างแต่อย่างใดนะครับเนี่ย นี่เป็นไงครับ ถนนสาทร สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับทศ X Max Story นะครับ ก็ต้องบอกว่า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่กับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คือเป็นวันแรกของเริ่มต้นวันแห่งวันดีนะครับ ในของปีนี้ ผมไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยแหละ นะครับ ก็เลยเดี๋ยวปีนี้ผมจะมาถ่ายคลิปนะครับ ให้ชมบรรยากาศ ของถนนกรุงเทพกันนะครับ ดูได้ว่า ถนนกรุงเทพเนี่ยในช่วงวันปีใหม่นะครับ วันแรกเนี่ยเริ่มต้นปีใหม่ กับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกับสภาพปกติเนี่ยมันเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างกันอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปรับชมกัน อ่ะไปกันครับผม เรามาเริ่มต้นกันด้วยถนนสาทรนะครับ ต้องบอกว่าภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่านี่คือกรุงเทพมหานครนะครับ คือถนนสาทร ไม่ใช่เมืองร้างแต่อย่างใดนะครับเนี่ย นี่เป็นไงครับ ถนนสาทร ถนนกรุงเทพครับ เมืองในฝันของผู้คนหลายๆคน ดูนะครับวันนี้ งงไหม นี่ นี่คือสาทรนะครับ อืม นี่ผมยังดีครับ ยังมีรถเมล์วิ่งเป็นเพื่อน นี่ผมยังดีครับ ยังมี รถเมล์วิ่งเป็นเพื่อน อืม อ่ะ ยาวๆกันไปแล้วครับ สาทร นั่น ซุปเปอร์ไบค์ก็วิ่งกันฉลุยนะครับวันนี้ นี่ครับ สาทร ถนนต่อไปนะครับ ถนนสีลมครับผม อ่ามาชมสีลมนะครับเนี่ย อันนี้คือ ถนนสีลมนะครับ เนี่ยครับสีลม ทุกคนหยุด อยู่บ้านไปเที่ยวไปไหนกัน ปล่อยให้ถนน เว้งว้างว่างเปล่าแบบนี้ นี่ครับพอดูเป็นน้ำจิ้มพอนี่คือถนนสีลม เดี๋ยวไปชมกันต่อนะว่าผมจะพาไป ดูถนนไหนอีกนะครับ อ่ามาชมครับตอนนี้ผมอยู่บนถนนพระรามที่สี่นะครับ ตรงแยกสวนลุมนะครับเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไป คลองเตย นี่นะครับนี่คือถนนพระรามที่สี่นะครับ ต้องบอกว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ตรงนี้คือย่านชุมชนบ่อนไก่นะครับเนี่ยซ้ายมือ เนี่ยชุมชนบ่อนไก่ เนี่ยครับ นี่คือถนนกรุงเทพ ในช่วงวันปีใหม่นะครับ อืม อืม นี่ครับช่างโล่งโจ้งดีซะเหลือเกิน ถนนในฝันครับแบบนี้ อืม เนี่ยครับรถลา ไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมด ปกติถนนสี่เลนนี่เต็มทุกเลนนะครับเนี่ย ขนาดมอไซค์ต้องกระดึบ อ่าเดี๋ยวต่อไปผมพาไปชมถนน รัชดากันเลยนะครับต่อเนื่องกันไป นี่ผมเลี้ยวซ้ายก็ออกรัชดาแล้ว นี่ถนนรัชดานะครับ ซ้ายมือผมนี่คือ อ่าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เก่านะครับเนี่ยซ้ายมือผมเนี่ย ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้ว เป็นไรไม่รู้ อ่ะชมนะครับนี่คือถนนรัชดา เดี๋ยวผมจะ ขี่เส้นนี้นะครับไปจนถึง อ่าแยกสุขุมวิทแยกอโศกเพชรบุรีแล้วกัน นะครับให้ผู้ชมได้รับชมกัน นี่นะครับรัชดา โอ้ my god นี่คือท้ายแถวของไฟแดงนะครับเนี่ย อืมเนี่ยอันนี้คือท้ายแถวไฟแดง ก็เรียกว่ามาถึงก็ จอดเข้าตรงบริเวณจุดจักรยานยนต์ได้ทันที อืม จุดนี้คือจุดแยกสุขุมวิทนะครับ อ่าเดี๋ยวเราขี่ตรงต่อเนื่องกันไปเลยนะครับเนี่ย อันนี้คือถนนรัชดา มุ่งหน้าไป อะไรอะ แยกพระรามเก้านะครับ แยกฟอร์จูนอ่ะ นี่นะครับเนี่ยนี่คือถนนรัชดา นี่เป็นไงครับ เหงากันเลยทีเดียว <laughs> บางคนมาเที่ยวปีใหม่ มาขี่รถในกรุงเทพ นึกว่าหลง <laughs> ไม่ได้หลงนะครับเนี่ยนี่คือสภาพปกติในช่วงวันปีใหม่นะครับเทศกาลปีใหม่ กรุงเทพก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าไม่ได้ปีใหม่คือปีปกติมันก็จะหลงเหลงหลงเหลง อ่ะ อันนี้คือแยกอโศกเพชรบุรีแล้ว อ๋อ อ่าอันนี้แยกอโศกเพชรถนนเพชรบุรีนะครับเนี่ย นี่ครับดู ผมให้ดูสี่ทิศ อืม ใครอยากมาขี่รถกินลมชมวิวก็ เชิญได้เลยนะครับ อืม เนี่ยผมให้ดูอันนี้คือแยกอโศก นี่ฝ่าไปแล้ว นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ มารยาทในการ เคารพกฎจราจร ของแต่ละบุคคล อ่าผมก็ถือว่าใครทำอะไรก็ได้แบบนั้น อ่ะเขียวแล้วครับไปกัน เดี๋ยวเส้นนี้ ผมพาไปแค่ ตรงแยกพระรามเก้าแล้วกัน เนี่ยครับแยกหน้าคือแยกพระรามเก้านะครับ นี่ครับแยกพระรามเก้า เหมือนเดิมครับเรามาก็มาจอด ได้เลย ที่ บริเวณเส้นด้านหน้า ไม่ต้องมารอต่อแถว พี่เขาคงฟังเพลงอะไรอยู่นะครับเนี่ย แดนใหญ่เลยแดนด้วยหัว ดุกดิกดุกดิก นะโยกเห็นไหมครับเนี่ย คงมีความสุข ส่งของแต่เช้านะครับเนี่ย อืมดู อ่าท่านผู้ชมชมนะครับอันนี้ผมกำลังลงถนนพระรามที่สี่นะครับ เส้นทางที่จะมุ่งหน้าไป หัวลำโพงนะครับเนี่ยข้างหน้า เนี่ยครับถนนพระรามที่สี่ นี่เป็นไงบ้างครับ ย้ำนะครับนี่คือถนนพระรามที่สี่ มุ่งหน้าหัวลำโพงครับผม อืม ถ้าไม่มีไฟแดงก็คงจะผ่านฉลุยนะครับ นี่ครับผมตอนนี้มาถึง ประตูสู่ถนนเยาวราชนะครับนี่ด้านหน้า อ่ามาชมถนนเยาวราชกันต่อ นี่นะครับด้านหน้าผมคือถนนเยาวราชนะครับ ที่เรียกว่าไชน่าทาวน์ นี่นะครับ ดูสภาพถนนเยาวราชไชน่าทาวน์ รถไปไหนหมด พูดได้คำเดียวครับ ไปไหนกันหมด ก็ยังคงมี คนมา หาของรับประทานกัน นะครับพวกแท็กซี่พวก ร้านทงร้านทอง ปิดนะครับ มีเปิดบางร้านอยู่นี่ร้านนี้เปิด ก็จะเงียบเหงาลงไปหน่อย เดี๋ยวผมพาไป นู่นดีกว่าถนนราชดำเนินนะครับ อืมเนี่ยครับถนนเยาวราชดูข้างหน้าครับโล่งเชีย เนี่ยครับถนนเยาวราชดูข้างหน้าครับโล่งเชีย ต่อไปผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมถนน แถววงเวียนใหญ่นะครับ นี่ตอนนี้ผมขึ้นสะพานพระปกเกล้าแล้ว นี่นะครับ ข้ามกลับไป วงเวียนใหญ่ นี่คือถนนบนสะพานพระปกเกล้านะครับ มุ่งหน้าไปวงเวียนใหญ่ครับผม นี่ดู ดูนะครับเนี่ย ข้างหน้าคือแยกอ่าสี่แยกบ้านแขกนะครับ เนี่ย รถมี เท่าที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ใครที่อยู่ย่านนี้หรือเคย ขับขี่ผ่านแถวนี้ก็คงจะรู้ดีนะครับ แล้วก็ด้านหน้าผมก็คือวงเวียนใหญ่นะครับ ก็มีอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับเนี่ย ทรงขี่ม้าถือดาบตะงานอยู่ด้านหน้านะครับ นี่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเลี้ยวซ้ายคือถนน ถนนตากสินนะครับ นี่คือถนนตากสิน นี่สภาพการจราจรวันนี้ก็เป็นอย่างที่ ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ อ่าตอนนี้นะครับผมก็อยู่บนถนน นะครับสะพานกรุงเทพนะครับเนี่ย นี่คือสะพานกรุงเทพ ส่วนสะพานสูงนั่นคือสะพานกรุงเทพสอง นะครับส่วนนี้คือสะพานกรุงเทพ อันที่หนึ่งนะครับเนี่ย นี่ก็รถก็มีวิ่งอยู่เท่านี้ครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยคือแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับเนี่ย นี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยา มีตึกสูงๆมากมายสวยงาม อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับ ก็ผมก็เอาภาพบรรยากาศของ ถนนกรุงเทพในช่วงของวันปีใหม่แรกนะครับ แห่งปีเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน สำหรับท่านที่อาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะครับว่า เออแล้วในวัน ปีใหม่เนี่ย ที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพไม่ได้อยู่อะไรพวกนี้ถนนในกรุงเทพจะเป็นอย่างไร เนี่ยก็เป็นประมาณนี้ครับเท่าที่ท่านผู้ชมเห็น นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมกัน นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะครับครั้งแรกเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับช่วย กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกิ๊งๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมนะครับทศ X Max Story ก็ต้อง ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ